สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆวันนี้สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้โอกาสจะถึง 80-90% เลย ก็คัดมาแล้วนะฮะแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับคืนนี้เราจะไปที่ฟุตบอลเอเรวซีลีกเนเธอร์แลนด์นะครับเป็นเอมเมนเปิดบ้านพบโบเลนดัมนะครับเจ้าบ้านอันดับ17นะต่อครึ่งลูกนะเพราะทีมเยือนอันดับ18นะก็อยู่โซนล่างใกล้ๆกันนะอ่ะมาดู6เกมหลังสลับคู่นี้กันหน่อยนะครับเอมเมนเก็บชัยไปถึง4ว่ะนะแล้วก็โบเลนดัมเก็บชัยได้เกมเดียวเอมเมนเหนือกว่านะผลงาน6เกมหลังนะมาดูฟอร์มเจ้าบ้านหน่อย6เกมหลังล่าสุดนะยังไม่ชนะใครเลยนะแพ้ไป5เสมอ1โอ้โห โอ้ ไม่บวกอยู่แล้วนะฟอร์มเนี่ย6เกมหลังไม่บวกแม้แต่เกมเดียวคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ถูกเลยมันศูนย์อ่ะนะ ล่าสุดแพ้ต่อสปาร์ตักนะ แพ้โกเฮดอีเกิลมีเสมอเฮโรวีนแล้วก็แพ้เอ็กเซลซีอาร์แล้วก็แพ้อักมานะครับแพ้เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะฟอร์มไม่ดีเลยเอาฟอร์มในบ้านหน่อยเฮ้ยมีแดงๆอยู่มีแดงๆอยู่6เกมหลังเนี่ยชนะ3เสมอ2แพ้เกมเดียวในบ้านใช้ได้นะครับเพิ่งเลื่อนชั้นมาอ๋อจากเนี่ยฮอลแลนด์ดิวิชั่น2นะตอนนี้อยู่ดิวิชั่น1นะเอา4เกมหลังแล้วกันนะขอทางการในลีกล่าสุดเลยสูงสุดเลยก็4เกมหลังในบ้านนะครับชนะ1เสมอ2แพ้1เฮ้ยในบ้านใช้ได้ไม่น่าเกลียดเลยอัตราการบวกไป1เจ้า1เสีย2นะก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อัตราการบวกประมาณสัก 40% นะ ไม่ค่อยดีแล้วนะครับแต่ในบ้านใช้ได้ไงโดยรวมไม่ดีเลย6เกมหลังทีมเยือนนะฮะ โวเลนดัมโอ้โหโดนแพ้เหมือนกันนะ ก็6เกมหลังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้แจ็ค 4-2 แพ้ฟอร์ทูน่านะครับก็6เกมหลังยังมีบวกบ้างนะเหมือนประมาณว่าเขาต่ออย่างเงี้ยเขายิงไม่ถึงนะบวกไป2เสีย4นะครับมาดูอเวเลย6เกมหลังเกมเยือนอย่างเดียวนะ ของโวเลนดัมโหยิ่งแย่เข้าไปอีกนะ แพ้ไม่มีชนะเลยนะครับอัตราการบวกก็บวก2เสีย3เสมอ1นะ มีแพ้ PSV 7-1 เลยเหรอ ชอบใครอ่ะชอบเจ้าบ้านว่ะหาราคาเจ้าบ้าน drop ลงมาหน่อยดีกว่านะครับผมคิดว่าครึ่งลูกเสี่ยงว่ะเพราะเอ็มเบนก็ไม่ดีมากแต่เล่นในบ้านผมคิดว่ามีโอกาสเก็บชัยได้สูงอันนี้หาราคาปอเผื่อพลาดพลั้งเสมอมานะจะได้เหลือบ้างนะครับเอาเป็นว่าคู่แรกนะฮะเอ็มเบนปอสวยเลยนะฮะส่วนคู่ที่2เราจะมาที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะเป็นอารันตัญญาสปอร์นะครับเปิดบ้านพบอันตัญญาสปอร์นะฮะชื่อไม่คล้ายๆกันนะอันนี้มันอารันไงอันนี้อันตัญญานะฮะถ้าออกเสียงผิดกราบขออภัยด้วยนะครับคู่นี้เจ้าบ้านอยู่อันดับ11เจ้าทีมเยือนอันดับ16นะเจ้าบ้านต่อปอมาดูฟอร์ม6เกมหลังกันหน่อย6เกมหลังผมจะพูดอันสั้นนะอารันกับอันตัญญานะเดี๋ยวมันจะสับสนกันนะฮะ อันตันก็เก็บชัยไปได้1 2 3 4 1 2 3 4 4 เกมจริงๆนะฮะ แล้วก็อารันนะก็ชนะไป2นะครับ เดี๋ยวสับสน <laughs> ชื่อไม่ใกล้กัน 6 เกมหลังล่าสุดเจ้าบ้านแล้วกันนะ 6 เจ้าบ้านเนี่ย อรัญญาสปอร์ชนะเกมเดียวเองนะ แล้วก็แพ้ถึง 4 เสมอ 1 ฟอร์มไม่ดีเลยว่ะ ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ เกมอัตราการบวกเนี่ยคิดมาแล้วเนี่ยบวกไปเกมเดียวเสียไปถึง 5 เกม 6 เกมหลังนะ ขอดูฟอร์มในบ้านหน่อย ฟอร์มในบ้านอลันก็เก็บใช้ได้ 2 เสมอ 3 แพ้เกมเดียวในบ้านใช้ได้นะครับ เหนียวแน่นแพ้ยากแต่อัตราการบวกก็ไม่ดีนะ บวกเกมเดียวเสียไป 2 แล้วก็เจ้า 1 นะ มาดูฟอร์มทีมเยือนหน่อย ทีมเยือนจะเป็นอันตันนะ อันตัน 6 เกมหลังนี่ก็ชนะเกมเดียวแพ้ไปถึง 4 แล้วก็เสมอ 1 นะ ฟอร์มไม่ดีเหมือนกันว่ะ เสมอคอนยา แพ้อาดาน่า แพ้เคเซริสปอร์ แพ้คาซิมปาซาแพ้กาซีเฮอร์ อัตราการบวกไม่ดีอยู่แล้วนะครับ บวกเกมเดียวเสียไป 4 แล้วก็เจ้า 1 นะ มาดูฟอร์มหน่อย away เกมเยือนอย่างเดียว 6 เกมหลังนะครับ 6 เกมหลังยังมีชนะบ้างนะ ชนะต่ออุมาริสปอร์นะครับ ผมตัดเกมอุ่นเครื่องออกดีกว่า ขอ 3 เกมทางการเลย ชนะ 1 แล้วก็แพ้ 2 เกมเยือนก็ไม่ค่อยดี ตีเกมเยือนก็ประมาณ 33% นะ เอาเป็นว่าชอบเจ้าบ้านมากกว่านะครับ ชอบเจ้าบ้านมากกว่า แต่คิดว่าราคาอาจจะน่าเป็นห่วง เพราะว่าก็มีโอกาสโดนหารได้ คู่นี้ให้เลือกเล่น2ราคานะครับ ก็ผมคิดว่าราคาเสมอเจ้าบ้านอรัญญาสปอร์ดูดีนะน่าเชียร์นะครับ มีโอกาสเก็บชัยได้สูง แล้วก็ปอก็สวยเลย บอลตุรกียิงน้อยนะครับ ก็กดต่ำได้ แต่ช่วงหลังแม่งยิงเยอะว่ะนะ สูงสูงต่ำสูงต่ำต่ำนะ 50-50 นะ ผมว่าคู่นี้ให้อยู่อรัญญาสปอร์ราคาเสมอ แล้วก็กดสกอร์ต่ำมีโอกาสรับทรัพย์2มุมเลยนะฮะทีเด็ด2คู่วันนี้ไม่พลาดนะครับ ตามกันมาได้ค่าน้ำดีที่สุดในประเทศแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ สวัสดีครับ